เล็กนะคะอันนี้แม่อันค่ะ แม่ก็อายุ 55 แล้วนะคะ คือตั้งแต่แม่เขาแบบว่าเหมือนอายุมากขึ้น แกก็จะมีปัญหาเรื่องข้อต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
กระดูกแม่จะชอบแบบปวดบริเวณข้อต่อขานะคะ หรือว่าบางทีแม่ก็จะรู้สึกว่าผิวพรรณน่ะมันไม่ค่อยแบบแต่งตึงเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็ทำให้แม่แบบแอบมีความกังวลมีความเครียดเนาะเล็กก็เลยพยายามหา
ใช่
ตัวคอลลาเจนค่ะ ที่มันจะตอบโจทย์ในเรื่องทั้งการดูแลทั้งกระดูก ทั้งเรื่องข้อต่อทั้งเรื่องผิวให้กับคุณแม่นะคะ ก็ได้มาเจอตัวนี้ค่ะ นี่จะเป็นตัว K Collagen นะคะจาก KIPZO ค่ะ ตัวนี้คือทานง่ายมากนะคะ เล็กให้คุณแม่ทานนะคะ เป็นวันละ1ซองนะคะ ก็ให้คุณแม่ชงน้ำดื่มได้เลย ซึ่งคุณแม่ก็บอกว่ามันทานง่ายนะคะแล้วก็มันช่วยในเรื่องต่างๆได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยค่ะ
ใช่
K Collagen มีส่วนประกอบหลักสำคัญถึง 23 ชนิดค่ะ มีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ ลดเลือนริ้วรอยให้จางลงและปรับผิวเนียนใสค่ะ คอลลาเจนไดเปปไทด์ค่ะ บำรุงกระดูกลดภาวะข้อเข่าเสื่อม และคอลลาเจนไตรเปปไทด์ค่ะ เติมเต็มร่องลึก เสริมความแข็งแรงให้กับกระดูกและเล็บนั่นเองค่ะ
คอลลาเจนกล่องเดียวจบดูแลครบในทุกด้านค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะ เหมือนที่เล็กดูแลคุณแม่นะคะ ก็ลองไปหามาซื้อให้คุณแม่ทานกันนะคะ